สวัสดีค่ะพ่วงข้างร้านมีชัยค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวพ่วงข้าง สีดำล้วนนะคะ รุ่น 65x100 นะคะ พ่วงข้างรุ่นนี้นะคะ จะมีความกว้างทั้งหมด 93 เซนนะคะ พื้นที่ใช้งาน 65 เซนนะคะ ยาว 100 เซนติเมตรนะคะ เหล็กที่ใช้ทำนะคะ จะเป็นเหล็กแป๊บประปา6 หุนหนา 1.5 มิลนะคะ เป็นเหล็กแป๊ปประปาใหม่ ส่วนตัว เหล็กปูพื้นนะคะ ทางร้านจะใช้เป็นเหล็ก แบนตัด 1.5 นิ้วหนา 3 มิลนะคะ พ่วงข้างจะไม่มีที่รองท้ายนะคะ เวลาเปิดประตูท้ายมานะคะ ประตูท้ายก็จะพับลงเลยนะคะ ส่วนโช้คนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นโช้คใหม่นะคะ ล้อกับยางนะคะล้อกับยางจะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าขึ้นซี่ลวดใหม่ ส่วนอาร์มนะคะ ทางร้านจะใช้เหล็กรางน้ำในการทำนะคะ อาร์มรุ่นนี้คือจะแข็งแรงมากๆเลยนะคะ ส่วนการเชื่อมนะคะ ทางร้านจะใช้แก๊ส CO2 ในการเชื่อมนะคะและทางร้านจะเชื่อมเต็มทุกจุดนะคะ เพื่อความแข็งแรงของตัวพ่วงข้างนะคะ ราคานะคะ ราคาจะอยู่ที่ 3,800 บาทนะคะ 3,800 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะคะ สินค้าจะส่งโดยไปรษณีย์นะคะ ลูกค้ารับสินค้าแล้วก็ชำระเงินที่ไปรษณีย์นะคะ 3,800 บาทลูกค้าจะได้อะไรบ้าง ก็คือลูกค้าจะได้ทุกอย่างเหมือนที่อยู่ในวิดีโอนี้เลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้พ่วงข้างนะคะ จาก เหล็กใหม่นะคะ ที่ทำจากเหล็กใหม่ จะได้โช้คใหม่นะคะล้อกับยางจะเป็นของมือสองนะคะ แต่ว่าขึ้นซี่ลวดใหม่ แล้วก็อาร์มนะคะ อาร์มทำจากเหล็กรางน้ำนะคะ แล้วก็บังโคลนนะคะ ราคา 3,800 บาทนะคะ ไม่รวมส่งในพื้นที่เกาะนะคะ ระยะเวลาในการขนส่งนะคะ ประมาณ 5-7 วันทำการของไปรษณีย์นะคะ พ่วงราคา 3,800 บาทนะคะ จะไม่มีไฟท้าย จะไม่มีชุดติดตั้งให้นะคะ ถ้าลูกค้าจะรับไฟท้ายรับชุดติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ จะเพิ่มอีก 300 บาท จะเป็น 4,100 บาทนะคะ 4,100 บาทลูกค้าจะได้ครบชุดเลยนะคะ ก็จะได้ ชุดติดตั้งด้วย ได้ไฟท้ายด้วยนะคะ สีนี้สีที่ลูกค้าเห็นในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นสีดำล้วนนะคะ สียอดนิยมอีกหนึ่งสีนะคะ ที่ลูกค้าหลายๆท่านนะคะ ชอบสั่งเข้ามานะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ 0955518906 0955518906 นะคะ สินค้าจะส่งทั่วประเทศนะคะ ทางร้านส่งสินค้าทั่วประเทศค่ะ เราจำหน่ายทั้งปลีกและส่งนะคะ พ่วงข้างนะคะจะบรรทุกหนัก ได้ประมาณ 200-300 กิโลนะคะ ถ้าลูกค้าจะบรรทุกหนักกว่านั้นนะคะ ให้ลูกค้าเปลี่ยนใช้เป็นล้อแม็กนะคะ ถ้าลูกค้า เปลี่ยนใช้เป็นล้อแม็กพ่วงข้างก็จะบรรทุกหนักได้ประมาณ 300-400 กิโลนะคะ พ่วงข้างดีนะคะ มีมาตรฐานแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราใช้เหล็กใหม่ทำนะคะ แล้วก็เชื่อมนะคะ ทางร้านเชื่อมให้เต็มทุกจุดนะคะ ทางเรานะคะ ใส่ใจในคุณภาพนะคะ ของสินค้าอยู่แล้วนะคะ ลูกค้ามั่นใจได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ แม่ค้ากราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ กดติดตามเพื่อจะไม่พลาด คลิปวิดีโอใหม่ๆของทางร้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะแม่ค้าขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ